อยากรู้ไหมครับว่า เสาคอนกรีต จะมีวิธีการคำนวณว่ารับแรงได้เท่าไหร่ สำหรับเสาต้นนี้นะครับ มีความกว้างกับความยาวนะครับก็คือ 25เซนติเมตรคูณ 25เซนติเมตรนะครับ สูง 2.5 เมตรนะครับ มีเหล็กด้วยกัน 4 เส้นด้วยกันนะครับ เป็นเหล็กเส้นกลมนะครับ เราเรียกว่า round bar นะครับ RB เส้นผ่าศูนย์กลาง 19มิลลิเมตร ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าเป็นเหล็กเส้นกลมหรือเปล่านะครับ ก็คือ h หารด้วย t h ก็คือความสูง t ก็คือส่วนที่แคบที่สุดนะครับ ปรากฏหารกันนะครับก็คือ h 250 หารด้วย t ก็คือ 25 เซนนะครับ ออกมานะครับ 10 น้อยกว่า 15 นะครับ ก็เป็นเสาสั้น ต้องใช้สูตรของเสาปลอกเดียวนะครับ ก็คือกำลังรับน้ำหนักของเสานะครับ ก็คือ 0.85 คูณด้วย AG วงเล็บนะครับ 0.25 FC prime บวกด้วย FS คูณด้วย rho G AG นะครับก็คือพื้นที่หน้าตัดของเสา rho G นะครับก็คือพื้นที่หน้าตัดของเหล็กนะครับ AST หารด้วยพื้นที่หน้าตัดของเสานะครับก็คือ AG FC prime นะครับก็คือกำลังอัดของคอนกรีตที่อายุ 28 วันนะครับเมื่อหล่อด้วยแท่ง slender นะครับ FS นะครับก็คือ 0.4 FY นะครับ FY คือจุดคลากนะครับของเหล็กเส้นกลมเนี่ยอยู่ที่ 2,400 นะจากสมการของเสานะครับ เราเอาพื้นที่หน้าตัดของเสานะครับ ลองคูณเข้าไปในวงเล็บดูนะครับ ผลปรากฏว่าเราจะได้กำลังของคอนกรีตบวกด้วยกำลังของเหล็กกำลังของคอนกรีตนะครับก็คือ strength ของคอนกรีตนะครับหรือที่เราเรียกว่า FC prime นะครับคูณด้วยพื้นที่หน้าตัดของเสานะครับ เราคิดแค่ 25%ส่วนกำลังของเหล็กนะครับก็คือ 0.4 FY นะครับ เราคิดแค่ 40%นะครับของแรงดึงที่จุดคลากนะครับ คูณด้วยพื้นที่หน้าตัดของเหล็กนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 เส้นด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คำนวณนะครับ พื้นกำลังของคอนกรีตนะครับอยู่ที่ 28,125 บวกด้วยกำลังของเหล็กนะครับอยู่ที่ 1905.6 นะครับ เราคิดแค่ 85%นะครับ ออกมาที่ 33,176.06 นะครับ หรือ 33 ตัน ใครคิดว่าคลิป